ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับทีม kashiwa ReySol นั่นเองฮิตาชิ SC คือชื่อแรกของสโมสรแห่งนี้นะคะ หลังก่อตั้งมาในปี 1939 ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ มาใช้ชื่อว่า kashiwa ReySol ในปี 1993 โดยคำว่าเลกับโซนะคะ ที่มีความหมายว่าพระราชากับพระอาทิตย์ในภาษาสเปนมารวมไว้ด้วยกัน เพื่อสื่อถึงความจริงจัง ความเข้มงวดของพระราชา และความเป็นมิตร มีเมตตาของดวงอาทิตย์ นอกจากนั้นนะคะ การใช้พระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะ ที่จะสื่อถึงบริษัทแม่อย่างฮิตาชิ เพราะคำว่าฮิในภาษาญี่ปุ่นนะคะ แปลว่าพระอาทิตย์นั่นเอง สนามเหย้าของทีมนี้นะคะ มีชื่อว่าซังเคียวฟรอนเทียคาชิวะสเตเดียมซึ่งตั้งอยู่ในเมืองคาชิวะจังหวัดชิบะ สนามนี้อีฉันเคยไปมาแล้วนะคะ เดินทางไม่ยากนะคะทุกคนก็จากโตเกียวไปที่ชิบะนะคะ ก็นั่งรถไฟไปนะคะ แล้วก็พอไปถึงแล้วเนี่ยลงจากสถานีรถไฟแล้วก็เดินไปผ่านบ้านเมืองผู้คนเดินชมต้นไม้ใบหญ้านะคะ ในระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีธงนะคะ บอกเลยนะคะว่าสนามจะไปทางนี้มีทุกอย่างบอกและที่สำคัญนะคะ เดินตามแฟนบอลที่เป็นแฟนบอลเจ้าถิ่นถึงสนามแน่นอนทุกคนไปง่ายเชื่ออีฉันไปเลยสำหรับชุดที่จะใช้แข่งขันในฤดูกาลนี้นะคะ เท่าที่อีฉันเช็คดูนะคะ และในวันที่ดิฉันอัดคลิปนี้นะคะ ยังไม่มีการเปิดตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องข้ามในหัวข้อนี้ไปก่อน รอติดตามนะคะ ว่าหลังจากที่เขาเปิดตัวแล้วเนี่ยรูปแบบของเสื้อในฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน โอเค ก็สำหรับ kashiwa ReySol นะคะ ทุกคนในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่หืดขึ้นคอนะคะ ทุกคนเพราะว่าต้องลุ้นตกชั้นแบบจนถึงนัดสุดท้ายอะทุกคนนะคะ แต่ว่าก็เอาตัวรอดมาได้นะคะ จบด้วยอันดับที่ 17 นะคะ ทุกคนแล้วก็ยังคงอยู่ในลีกสูงสุดนะคะสำหรับฤดูกาลนี้นะคะ ก็มารอดูนะคะว่าปีนี้เนี่ยฟอร์มจะแกว่งไปในทิศทางไหน จะแกว่งขึ้นไปลุ้นแชมป์หรือจะแกว่งลงมาหนีตกชั้นอีก อันนี้ก็มารอติดตามนะคะสำหรับ kashiwa ReySol นะคะ ทุกคนก็อีฉันน่ะเคยไปสนามนี้ ตอนนั้นมุ้ยไปค้าแข้งอยู่ที่ซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะคะ ทุกคนอีฉันก็ไปให้กำลังใจมุ้ยนะคะ นัดนั้นเนี่ยก็คือคาชิวะเปิดบ้านเจอกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะคะ ทุกคนอีฉันก็เลยไปเลย แล้วก็เตรียมผ้าเตรียมธงนะคะ ไปเชียร์มุ้ยแต่วันนั้นมุ้ยไม่ได้ลงนะคะ เจ็บไม่มีแม้กระทั่งตัวสำรอง แต่ที่แบบเสียใจกว่านั้นคือ มุ้ยไม่มากับทีมด้วยแหละวันนั้นนะเออเศร้าสุดๆ โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือทีม kashiwa ReySol นะคะ ที่ฉันเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนและซีรีส์ในเจลีกสูงสุดนะคะฤดูกาล 2025 นี้ยังไม่จบนะคะทุกคนรอติดตามชมในคลิปถัดไปได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคนไปก่อนและบาย